กราบเรียนอาจารย์ดร.ทรงยศแก้วมงคล ดร.อุทัยวรรณสายพัฒนะ ดร.คำเพชร ณ ภูริปัญญา ดร.สิริการ ณ พุทธนิพรพินิจ และดร.สมศักดิ์คงเที่ยงนะคะ และอาจารย์ทุกท่านที่อยู่มหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพ และมหาวิทยาลัยศรีปทุมนะคะ ไม่ว่าอยู่สาขาใดก็ตาม ดิฉันนางสาวชลวิศา พร้อมสุข จะมารายงานเรื่อง อาจารย์สอนศึกษาศาสตร์หนูจบปริญญาโท ศึกษาศาสตร์เดี๋ยวขอปรับเสื้อนิดนึง คือที่หนูโทรไปเนี่ย สิ่งที่หนูอยากเรียนก็คือ หนูอยากเรียนปริญญาเอก ความต้องการที่นักศึกษาอยากเรียนปริญญาเอกเนี่ย มีหลายปัจจัย 1 you know knowledge คุณต้องการ skimming ไหม คุณต้องการ knowledge ไหม เล่าแบบทางการนะคะ หนูเอาสายแพทย์เข้ามาพ่วงโยงด้วย ไบโพล่า กับสารเสพติด เช่น เหล้า บุหรี่ สิ่งเสพติดต่างๆ บุหรี่ไฟฟ้า มะเร็งในปอดและตับแข็ง ที่คุณพ่อคุณแม่หนูตายจริง ที่หนูออกมาพูดเนี่ย ไม่ได้ด่า แค่บอกว่า ตอนเนี้ย ถ้าหนูไปจอร์เจีย หนูโดนยูเครนแน่นอน นี่หนูใส่ชุดนักศึกษา แล้วยูเครนกับรัสเซียเนี่ย กับจอร์เจียเนี่ย มันอยู่ติดกัน เขาเป็นคนผิวขาวและผิวดำ จะดำจะขาว ดูที่นิสัย ไอคนนี้ผิวดำแต่อ่อนโยน ชอบออกกำลังกายอย่างเช่นพี่นิโกที่ตัวสูงสูงอ่ะ ที่เขาออกกำลังกายอยู่ศูนย์ฟิตเนส มหาลัยศรีปทุมอ่ะ ไม่ได้ปลื้มนะ นายคิดว่า โอ้โห นักกีฬาบาสเกตบอลหรืออย่างไรหรือ ก่อนที่เราจะออกจากบ้านไปทำงานน่ะ ทุกคนอาบน้ำปะแป้งทาป่งทาปาก แต่ไหนทาที่ไหนเนี่ย ไหนก็ยังไม่ได้ทา ไหนไปของไหน เอาหัวข้อนี้แล้วกันดร.คำเพชรกับดร.ทรงยศ เอาหัวข้อภาวะผู้นำโลกเลย ผู้นำโลก ของอเมริกาและ โอบามา ของลอนดอนอลิซาเบธ ที่ตายไปแล้วเมื่อก่อนเป็นอลิซาเบธ คือพระราชินี ประเทศไทย Long of the King 11 หนูถามหน่อย ทำไมไม่เอาหัวข้อหลักๆที่เป็นหัวใจมาพูด อันนี้หนูไม่ได้ด่าการศึกษา หนูไม่ได้ด่าลิซ่าอะไรเลยแต่หนูตามไม่ทันหนูหาอะไรที่หนูนอนหาเนี่ย หนูหาบทความของลิซ่าไม่ทัน ลิซ่าไม่ได้วงมาให้หนู เมื่อวานหนูเล่นกับลิซ่าอยู่พักหนึ่งหนูถามว่า ลิซ่ายูเครน เขาบอกว่ายูเครนนะตอนเนี้ย อาจจะรบกันอยู่นะหนูตอบให้นะพี่ลิซ่าหนูชื่อไนท์ชลวิศาพร้อมสุข หนู กระดกกระเดกที่สุดในโลกเลยมาย่องที่สุดในโลกเลย แล้วอ้วนที่สุดในมหาลัยเลย แล้วดาวคณะที่สุดในมหาลัยเลย ยูเครน กับจอร์เจีย กับรัสเซียอยู่ติดกันเพราะมันเป็นทวีปยุโรป ทวีปยุโรปเนี่ย ครึ่งหนึ่งของทวีปเนี่ย นับถือศาสนาคริสต์ค่ะ อันนี้เราสวัสดีหน่อย เขาจะบอกว่า เราหลับตาก่อนหนึ่ง เราใช้สมาธิก่อนเดี๋ยวขอใช้สมาธิในการพูดแป๊บหนึ่ง อ่ะ ชลวิศานึกออกแล้ว ตอนชลวิศาเข้าไปเรียนปริญญาตรีใหม่ๆชลวิศานึกถึงรองเท้าชลวิศาเอง เพราะรองเท้าของชลวิศาจะไม่มีไซส์ แต่ไซส์ใหญ่ถ้าคุณหญิงบอก ไอ้ยักษ์เอ้ยไอ้แม่นางพันธุรัตน์ เองจะไม่มีเสื้อใส่ที่เองอ้วนอยู่อย่างนี้ หนูก็ไปออกกำลังกาย หนูก็ไปกินยาลดความอ้วนตอนนั้นแม่อยู่ ประชดโหชีวิต ประชดชีวิต กินยาลดความอ้วนแล้วก็ให้น้ำเกลือที่จิตเวช ออกมาเขาให้2 อาทิตย์เอง อาจารย์เจตใจดีพักหลังอ่ะ หนูถามหน่อย ยาเสพติดมันเป็นวันที่20ผ่านมาแล้ว ทำไมเราไม่ค้นคว้าเกี่ยวกับยาเสพติดและไบโพล่า ไบโพล่าเนี่ยก็ดูดบุหรี่ได้ เพราะว่ามันเครียด หนูยังเป็นเลย หนูเป็นไบโพล่าหนูยังกินไวน์เลย สปายไวน์ cooler สีแดงด้วย ตอนนั้นหนูอายุ19 ปีบริบูรณ์ หนูอยู่ อนุรับปริญญาปวส ปี2หนูจะจบละ หนูจบปริญญาตรีแล้วนะครูเอ ปริญญาโทหนูก็จบแล้ว ทำไมมาว่าหนูแบบนี้หนูไม่ชอบ ที่หนูมาพูดเนี่ยหนูไม่ได้ด่า แต่หนูเสียงใหญ่ เนี่ยน้องกรุงเทพเนี่ย น้องกรุงเทพรังสิตอะ เหมือนดูถูกห้องประชุมหนู หนูต้องโทรแจ้งด็อกเตอร์ทรงยศหรือด็อกเตอร์คำเพชร หอประชุม1เขาทำพิธีไหว้ครู 2เขาทำปฐมนิเทศ 3เขาทำปัจฉิมนิเทศ 4เขารับปริญญา แต่มาว่าหนูเนี่ย มันผิดเหรอ คนเราอ่ะเขาไม่ว่ากันหรอก เขาคิดที่สมอง ครูเอเคยนั่งสมาธิป่ะ ครูเออินทิราสกุลสุขเนี่ยบอกชื่อได้เลย หนูจบปริญญาโทแล้วรูปนี้หนูจะวิ่งเข้าเว็บไซต์แทบไม่ทันแล้ว หนูสามารถสอนภาษาไทยได้สบายๆเลย ที่หนูร้องไห้เพราะอะไรหนูคิดถึงอาจารย์รัตนาพรอยู่ซบ หนูคิดถึงปาโมด ถ้าไม่พอใจก็ไล่ออกดิวันนั้นน่ะ อย่าทำกับหนูแบบนี้ หนูไม่ชอบ ไปสรรหาเรียนปริญญาโทปริญญาเอกได้แล้วนะครูเอ หนูเรียนจบแล้ว แล้วก็ไม่ได้คอร์รัปชันเข้ามาด้วย แล้วก็ไม่แทะไม้โกงเข้ามาด้วย หนูจ่ายเงินค่าเทอม พ่อแม่หนูจ่ายให้ ขายควายให้ตัวเองกินเรียน ดร.คำเพชรกับดร.ทรงยศไปกินส้มตำปลาร้ากับหนูไหม หนูเป็นคนบ้านนอก หนูจบมหาลัยศรีปทุมขอนแก่นมั้ง คนเรามีความอดทน แต่อดทนน้อยมากสูงเท่าไหร่อ่ะ เวลาด่า เขาไม่ด่าคำหยาบคายหรอก แต่เสียงใหญ่ สวัสดีค่ะพี่ลิซ่า หนูขออธิบายเรื่องยูเครนนิดนึงนะคะ ยูเครนเนี่ย มันเป็นเมืองของประเทศรัสเซียกับจอร์เจีย แล้วมันอยู่ติดกัน แล้วมันมีทหารชนเผ่าดำและขาว ที่เขาประท้วงกันน่ะ สีผิว อย่างหนูสีผิวขาวอย่างเงี้ย เขาจะถามว่า I am sorry แล้วถ้าเขาให้สมาร์ทโฟนพี่ ให้แท็บเล็ตพี่ ให้ไปเลยเนี่ย เขารวยกว่าพี่อีก อันนี้ข่าวใหม่เลยนะคะ สวัสดีค่ะ พี่ไบร์ทแล้วก็พี่โต แล้วก็พี่นักข่าวสรยุทธ์แล้วก็พี่กันชัยเปลี่ยนพลอย หนูไม่ได้เป็นนักข่าว หนูเรียนบริหารมา ข้อ2สิ่งที่ต้องตักเตือนกันนะคะ ผ้าอนามัยในโถส้วม ถ้าส้วมมันตันส้วมมันเต็ม เขาว่าพี่ไทยก่อนเลย เวลาไปตม.กรุณาเข้าแถวด้วยนะคะ อันนี้หนูพูดความจริง ต่อค่ะพี่ลิซ่า หนูจะดังได้อยู่แล้ว ฟังนะคะ การเรียนการสื่อการเรียนการสอนเนี่ย มันมาเป็นลำดับลำดับ สิงคโปร์มา number one ถ้าอยากเรียนปริญญาเอกไปต่อประเทศสิงคโปร์ก็ได้ เพราะว่าบ้านเมืองเขาสะอาดกว่า เวียดนามที่กุ้งไปอ่ะเพื่อน ที่ร้อนๆน่ะเปียโนกับออกัสออแกนน่ะ ไหนพูดได้เลยเวียดนามเนี่ย การศึกษาเขานำหนึ่ง มาเลเซียนำสอง สามประเทศเนี้ย เกี่ยวกับการศึกษาที่เราเรียนกันน่ะ ด็อกเตอร์เขาเอามา ออกจากประเทศนี้ หนูถามหน่อย น้ำพริกปลาทูทานได้ไหมคะ มันก็ทานได้ ปลาร้าข้างมหาวิทยาลัยที่เราทานกันน่ะ มันก็ทานได้ แต่ทำไมต้องด่าหนูโง่ด่าหนูควายด้วย หนูคุยกับพี่ลิซ่าแป๊บเดียวอ่ะ พี่ลิซ่าวงกฎของหนูไว้เลย พี่ลิซ่าคะหนูชื่อชลวิศาพร้อมสุขค่ะชื่อเล่นชื่อไนท์ ตีขิม เพมโหมโรมตอนนี้หนูหัดอยู่ เอาต่อเรื่องพี่ลิซ่าหนูต่อละข้าม พี่ลิซ่าหนูเอา ยูเครน เอาเรื่องยูเครนพี่ลิซ่า ยูเครนเนี่ย ที่เขามีรถถังเพราะอะไรเพราะบ้านเมืองเขามีน้ำมันเยอะกว่า จอร์เจีย จอร์เจียตอนนี้หนูบอกโปรแกรมให้ มีป้อมปราการที่มันยิงกันน่ะมีป้อมปราการ มีน้ำพุร้อนมีน้ำดื่มที่สะอาด แล้วมี น้ำแม่น้ำไนล์ที่ไหลสู่ลงมหาสมุทรแอตแลนติก ที่หนูดูเนี่ยหนูเอามาจากคุณน้า แม่ก็เอามา ตอนแรกหนูมีทริปที่จะไปจอร์เจีย ขอนิดนึง
ไม่คุยกับใครเสียงดังไปถึงข้างนอกเลย
นี่ทำคลิปอยู่เจ๊โอ
อ๋อโอเคโอเคโอเค มีคลิปกินอเมซอนด้วยนะ
พิธีกรขอนิดนึง แป๊บหนึ่งเดี๋ยวให้พี่เขาทานน้ำแป๊บหนึ่งเอาพักแป๊บหนึ่งค่ะ10 นาที
อืม
ครูไนท์ก็ไม่เข้าใจอะไรเหมือนกัน
เรียบร้อย
ที่ครูไนท์เรียนหนังสือเนี่ย มันเริ่มตั้งแต่0จนถึงอายุ40
อืม
เจ๊โอเนี่ยเขาเก่งบัญชีเขาเลยมาทำบัญชีให้หนู หนูเนี่ยเก่งดนตรีไทยหนูทำเนี่ยก๊อกน้ำเนี่ยหนูทำเกือบทุกวันเลย หนูจะเป็น
วิศวกร
วิศวกรบริหารธุรกิจ การศึกษาได้อยู่แล้ว หนูถามหน่อย ดร.คำเพชรลองเอา ยูเครนไปศึกษาให้หนูหน่อยเพราะหนูทำวิชาข้อสอบของดร.คำเพชรเกือบคนสุดท้าย หนูถามหน่อยทำไมเปิดหนังสือกันทำไมอาจารย์ประกาศบอกว่าให้เปิดโพยได้ พี่ลิซ่าเรียนไปหนูหาพี่ลิซ่าตั้งนานนะเมื่อวานหนูเจอพี่ลิซ่า
นี่ได้อยู่ TikTok
พี่ลิซ่า TikTok ใช่ไหมคะหนู YouTube ตอนนี้400กว่าคนละ หนูไม่รังเกียจใคร มาสกไกลเลย
ไม่เห็นไม่เห็น
เสร็จ ถ้า ชนเผ่าอ่ะ เขาก็แต่งงานแบบชนเผ่า หนูไม่พูดเกี่ยวกับการแต่งงานเดี๋ยวเด็กมันแรด เอายูเครนต่อนะคะพี่ลิซ่า เอายูเครนต่อนะ พอเราไปเนี่ย ที่สนามบินเขาอ่ะ ถ้าเราถือมือถือซัมซุงไปเขาก็ตรวจหมดอยู่ดีอ่ะเขาตรวจจนเจอแหวนเพชรอ่ะ ใส่ต้มหูก็ต้องเอาต้มหูออกจริงไหม ใส่สเตนเลสนาฬิกาก็ต้องเอานาฬิกาออก เขาตรวจหมดหนูใส่รองเท้าพละไปหนูก็ต้องยังเอารองเท้าพละออกเลย เพราะว่าเขาตรวจหมด อเมริกา ก็เหมือนกันอังกฤษยิ่งร้ายแรงกว่าเดิมอีก ถ้าเธอไปลอนดอน มันก็จะผ่านแม่น้ำอีกแม่น้ำหนึ่งแม่น้ำไนล์ แม่หนูถ่ายรูปอยู่พระราชวังเชิญบุญ หนูไปเชิญบุญด้วย แต่ที่มันไม่มีหนูเนี่ย เพราะหนูถ่ายให้ หนูเป็นคนชอบถ่ายรูป ฟังหนูนะ หนูมาอบรมนะ หนูอบรมทุกคนเลย น้ำดื่มที่พี่ลิซ่าดื่มเนี่ย พี่ลิซ่าคิดว่าคนอ้วนน่ะห้ามกินโกโก้ไหมถูกเบาหวานมาก่อน หนูเห็นพี่ลิซ่าทำงานแล้วหนูแบบเหมือนไอดอลอะ ถ้าหนูมีความรู้สึกว่าพี่ลิซ่ากำลังเรียนปริญญาเอก นักข่าวอ่ะเขาว้าวุ่นที่ไหนเขาทำงานว้าวุ่นก็คือครูเอนั่นแหละ ครูเออินทิราสกุลสุขนั่นแหละ ดูถูกหนู หนูก็ฟ้องแล้วก็ส่งยศสิ สิ่งที่พี่ ที่หนูพูดในวันนี้หนูพูดเกี่ยวกับยูเครน ต่อ ยูเครนมีป้อมปราการแล้วก็จะมีปืนแล้วก็ระเบิดตุ้ม ตายไหมคะถ้าอยู่ นายวันวัน25เครื่องบินมามันเกี่ยวกับ เครื่องบินลำเนี้ยมันเป็นอาหรับเอมิเรตส์ของแขกขาว เยอรมัน ขาหมูที่ไหนเขากินเหมือนบ้านเราเนี่ยแหละ คนไทยทั้งนั้นเลยเยอรมันตอนเนี้ย คนไทย 20% ที่เขาเข้าได้เนี่ย หนูบอกไปแล้ว โควิดต้องมีวีซ่าโควิด5เข็มถึง3เข็ม หนูอยากฉีดเพราะว่า หนูเป็นไกด์ อยู่ๆก็ฝันเห็นอาจารย์ทาวิทย์อยู่ๆก็ฝันเห็นแสนดี ที่หนูฝันน่ะ มันเหมือนกับว่า เราเป็นครู ให้ความรู้เด็กๆเรียกครูไนท์แล้วกันง่ายๆต่อมานะลูกไป ยูเคและ การขึ้นเครื่องบินกรุณาตอนลง เอามือสวัสดีพี่แอร์โฮสเตสเขาซะหน่อย เขาพนมมือสวัสดีเราเราก็สวัสดีเขา ถ้าเป็นชาวญี่ปุ่นก็อาริกาโตะ ถ้าเป็นชาวจีนก็โค้งนิดนึง ถ้าเราวัฒนะคนไทย สวัสดี เอาอินโดนีเซียไหม บูโรพุทโธ แล้วก็มหาภารตะ มหาภารตะเนี่ย มันเกี่ยวกับสิงโต มังกร ไม่ใช่มังกรพ่นไฟนะ ไม่ใช่แปะยิ้มนะ มังกรเนี่ย หนูถ่ายรูปกับแม่สองคน หนูเอาแบงค์20ใส่ปากมังกรไว้ เขาบอกว่าเกี่ยวกับความรักค่ะพี่ลิซ่า ไฮไลท์ไว้ด้วย เกี่ยวกับความรัก การเงินการงาน เขาเอามังกรไว้หน้าบ้านเหมือนศาลพระภูมิบ้านเราอะ นั่นแหละ คือวัฒนธรรมของเขาค่ะพี่ลิซ่า20 กว่าชั่วโมงแล้ว หนูจะจบคลิปแล้ว ใครชอบคลิปนี้ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งฟุ้งฟิงฟุ้งฟิงให้คุณไอด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ แล้วมาเจอข่าวต่อไป เดี๋ยวขอดูพี่ลิซ่าก่อนกำลังติดตามอยู่ ตอนนี้ ชลวิศาติดตามพี่ลิซ่านะคะ พี่ลิซ่าเรียนเอก ก็ดีใจด้วยเพราะพี่ลิซ่าทำงาน แต่หนูก็ยังอยู่ Power Buy เหมือนเดิม ใส่สูททำ Power Buy มันก็ไม่น่าเกลียด จริงไหมดร.ศิริการ ใส่สูทนักศึกษาทำส้วมอ่ะ ส้วมแตกอ่ะ มันก็ไม่น่าเกลียด ใส่สูทเก็บเงิน หอ มันก็ไม่น่าเกลียด มันคือการแต่งกาย ยูนิฟอร์ม ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ